โอเค วันนี้จะเป็นวันแรกที่ผมมาเล่าเรื่องนะครับ กาลครั้งหนึ่ง มีราชาสี่คนหลงเกาะอยู่ ที่เกาะร้างแห่งหนึ่ง แล้วครอบครัวก็รออยู่ที่ปราสาท ราชาคนสุดท้ายพูดว่า เธอเห็นตะเกียงจีนี่ไหม เห็นเหรอ ที่ไหนล่ะ นั่นไงตะเกียงจีนี่ ราชาคนแรกจึงไปถูตะเกียง แล้วมียักษ์ผู้ให้พรโผล่มาจากตะเกียง พรสี่ข้อคนละข้อขอมา ราชาคนแรกจึงขอว่า ฉันคิดถึงครอบครัว ฉันอยากกลับไปอยู่กับครอบครัวที่ปราสาท ราชาคนที่สองและคนที่สามจึงขอว่า
ฉันขอเหมือนกับคนที่หนึ่ง
ฉันอยากขอเหมือนคนที่หนึ่ง จงเป็นไปตามนั้น ยักษ์จีนี่กล่าว ราชาคนที่สี่จึงขอพรว่า เหงาจังเลย ฉันขอให้เพื่อนๆฉันกลับมา ในฉับพลัน ทุกอย่างจึงเริ่มต้นขึ้นใหม่